สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันพุธที่ ห้า มิถุนายนนะครับในด้านของวันนี้นะครับก็มีมวยชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับก็มีหลายรายการด้วยกันกับไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลอุ่นเครื่องก่อนที่จะเปิดด้านของฟุตบอลยูโรนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งในด้านของการอุ่นเครื่องฟุตบอลค่ำคืนนี้มีหลายคู่ด้วยกันนะครับซึ่งผมก็จะคัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมกับไปด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์กำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามผมเมธาขอฝากไว้นะครับมีสี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยและวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับผมเมธาขอบคุณทางกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ครับ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาเมื่อท่านสมัครแล้วท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลและกีฬาอื่นๆนะครับสนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ผมเมธารอท่านอยู่กับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันเลยนะครับสำหรับในด้านของมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่มวยทำการถ่ายทอดสดในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับช่อง ทู โฟร์ ยู ยิงสดวันนี้ช่วงแรกนะครับคู่แรกนะครับศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์วันนี้เจอกับทางเจ้ายอดปราบศึกนะครับสอนนินไทยมวยคู่ที่เจอกันในพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับศิษย์รักนี่ลดไป ศูนย์จุดสอง ครับส่วนทางยอดปราบศึกลดไป สามจุดหนึ่ง นะครับในเรื่องของมวยคู่นี้ราคาเรทเปิดทางเจ้าศิษย์รักนะครับทางเจ้าศิษย์รักนะครับก็ถือเป็นมวยครับประเภทฝีมือไอ้สมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งนะครับส่วนทางเจ้ายอดปราบศึกเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนวันนี้ต้องเดินลงทุนต้องเดินเข้าหากว่าจะผ่าหมัดผ่าศอกไปได้ผมดูว่าดูเหนื่อยมวยคู่ที่หนึ่งครับวันนี้ราคาเสมอเสมอจิ้มก่อนจัดก่อนที่ทางเจ้าศิษย์รักจิ้มก่อนจัดก่อนทางเจ้าศิษย์รักครับมีราคาดีๆต้นบางทุนกินสองข้างด้วยคู่หนึ่งผมชอบทางศิษย์รักนะครับคู่ที่สองนะครับเสือขาวนะครับสอนนฤมลนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าครับตวงทรัพย์เล็กนะครับต่ออิทธิพลมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับทางเสือขาวนี่ลดไป ศูนย์จุดหก นะครับส่วนทางเจ้าตวงทรัพย์เล็กนี่มาเท่าพิกัดนะครับในเรื่องของมวยคู่นี้ราคาเด็ดเปิดเสมอทางตวงทรัพย์เล็กนะครับทางเจ้าเสือขาวนะครับเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีนะครับส่วนทางเจ้าตวงทรัพย์เล็กนะครับเป็นมวยประเภทนะครับฝีมือนะครับครบเครื่องเช่นกันนะครับออกแข้งซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับมวยคู่นี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากในด้านของ ราคาเลทครับเปิดทางเจ้านะครับวังซับเล็กนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับเสมอนะครับส่วนตัวผมเมธานะครับผมชอบทางมวยรองทางเจ้าเสือขาวครับสอนได้เดมนครับมุมแดงวันนี้นะครับและคู่ต่อมานะครับวันนี้นะครับเข็มเพชรนะครับโหน่งบางทรายวันนี้เจอกับทางเจ้าสุวิทย์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้ามวยคู่ที่เจอกันเป็นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับเข็มเพชรนี่ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับส่วนทางเจ้าสุวิทย์เล็กลดไป ศูนย์จุดสอง มวยคู่นี้ราคาเรทเปิดทางเข็มเพชรต่อ ห้าสี่ นะครับทางเข็มเพชรนะครับก็ถือเป็นมวยเคไฟเตอร์ครับอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงนะครับหมัดเท้าเข่าศอกรุนแรงรุนนับรุนน็อกตอนทางสุวิทย์เล็กนะครับก็ถือเป็นมวยเพศฝีมือไอคิดหมอมวยครบเครื่องนะครับแต่ว่าในด้านของท่าทรหดอดทนนั้นครับโดนหนักๆก็มียุบมีแกว่งได้ครับในด้านของมวยคู่ที่สามวันนี้ครับผมชอบทางเจ้าเข็มเพชรครับในด้านของวันนี้นะครับและในด้านของคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับในด้านของวันนี้ช่องทูฟูยูถ่ายทอดสดนะครับโอท็อปสอสมหมายเจอทางบัวเขียวครับปอเปาอินมวยคู่ที่เจอกันเป็นพิกัดครับหนึ่งร้อยครับ ยี่หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับทางโอท็อปลดไปสามปอนด์นะครับส่วนทางเจ้าบัวเขียวลดไป สองจุดสอง นะครับมวยคู่ที่เลทเปิดทางเจ้าโอท็อปต่อ ห้าสี่ นะครับทางโอท็อปนะครับเป็นมวยประเภทนะครับฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับออกเหลี่ยมออกข้างเก่งนะครับแต่ถือว่าจัดจ้านส่วนทางเจ้าบัวเขียวนะครับก็ถือเป็นมวยเพศฝีมือนะครับไอคิวสมองมวยครบเครื่องหลากหลายมวยคู่เป็นมวยทรงเดียวกันนะครับลักษณะใกล้เคียงกันมากครับแต่ว่าในด้านของการยืนระยะรวมถึงในด้านของความหนักความหน่วงรุนแรงรวมถึงด้านของสีเสื้อหน้าเสือนั้นผมดูโอท็อปดีกว่ามวยคู่นี้ผมชอบทางโอท็อปคู่สี่วันนี้นะครับอ่ะทวนให้ทราบอีกครั้งครับมวยวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งผมชอบทางสิทธิ์ลักษณ์คู่ที่สองผมชอบทางเสือขาวคู่ที่สามผมชอบทางเข็มเพชรคู่ที่สี่ผมชอบทางโอท็อปหลังถ่ายทอดสดครับวันนี้ครับผมชอบทางบรูโน่ครับแล้วก็ทางเจ้านะครับ คีแลนด์ในด้านของวันนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ช่วงแรกเดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่ฟุตบอลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ